การรถการหยังแต่จังแบบจุกอกอิสนาอ๋อเออใจดีแต่
จึกอกเลยเนาะอ่า รถแลกแจกแถม
อย่างรถ
อ่าอย่างรถ
แต่นี่นะของแท้ของแท้
ของแท้เลยผมก็ เรามาส่งรถอยู่ที่บ้านซบสายครับตำบลตะชุมอำเภอทองผาจังหวัดน่านครับ เดี๋ยวหน้าเปิ่นอ่าวันก่อนมีทีมงานขับรถไปฮือมาฮือพอที่บ้านเลยนะครับเปิ่นก็เดี๋ยวจะมาคือพาลูกค้าเปิ่นไปขอรถครับเขาตัวครับเปิ่นกำลังได้มาหาพอรถครั้งนี้ก็ พอละเอียดนะครับ พอโดยละเอียดอยู่กับหน้าบุญนะครับหน้าบุญอยู่บ้านซับสายครับเปิ่นเป็นช่างอ่าครับหมอก่อสร้างวันก่อนก็ได้ไปได้ทีมงานขับรถมาพอละกำเงินหน้าเนาะ
อ๋อพอละพอละ
อ่าทีมงานไม่ใกล้นะครับ เสียงอาจจะบอกค่อยได้ยินชัดเจนนะครับ วันก่อนได้มาพอรถทีมงานขับมาคือพอที่บ้านแน่นอน
แม่นครับแม่นแม่น
อ่าครับครับตัวรถเป็นยังไงบ้างครับน่ะ
อืมคือหม้อเนาะพอแบบเพิ่งอกเพิ่งใจเนาะโอ้
มองเลยมันก็ อ่าครับมันก็มันเขียนโดยสภาพรถ
แม่น
ภายนอกภายในห้องเครื่อง
นะ
ครับ อ่าครับ คือคือรถ
ทางทีมงานเปิดพอคือเนาะรถก็โอเคนะพอก็ได้ตั้งใจแต่ละเนาะ
ตั้งใจแต่เลยมันก็ครับครับ
ได้ตั้งใจแต่ละ
รถก็คือผมให้ประกันให้ทุกรูปแบบนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่าตัวระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ค่าประกันทั้งหมดว่าอ่า โดยเฉพาะตัวรถนะครับบ่เคยเกิดอุบัติเหตุจนนั่งน้ำท่วมมีความตัวนี้ผมวารันตีให้กับลูกค้าว่ารับประกันให้ทุกรูปแบบครับก็คือหน้าเอาไปแจ้งคือด้วยใจด้วยความว่าสบายใจรถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับครับ แล้วก็ตัวรถก็คือถูกใจทุกอย่างเลยเหมือนกันนะ
ใจก็พอเพิ่งอกเพิ่งใจละ
อ่าครับ ครับ แล้วก็ส่วนลดราคาผมต้องพูดถึงเนาะ
อ๋อสุดยอดนี่ใจดีแต่นี่นะนี่ใจดีแต่
เยอะมาก <laughs> ใจดีเลยมันก็ รถแลกแจกแถม
อย่างรถ
อ่าอย่างรถ
แต่นี่นะของแท้ของแท้
ของแท้เลยมันก็ใครใครได้ตีราคาส่วนลดแสนพิเศษเนาะหน้าเนาะฝากบอก
<laughs> ของแท้ อืม ได้กะ
ทีมงาน เอฟ ซี หรือแฟนเพจที่กำลังพอ อ่าคลิปวิดีโอเนี่ยเนาะครับ
ครับ
ส่วนลดนี่มันต้องพูดถึงของเงือมาคุยรายละเอียดกันอู้กันจับกัน
อืม
คุยง่ายอยู่แล้วหน้าเนาะอ่าครับ
เออบอกว่าอันจะเป็นอาชีพไหนกันเนาะมามามาเถอะเอา
ครับ อ่า
อย่าง โอ้การรถการอย่างแต่จังแบบจุกอกอิสนาอ๋อเออ
จึกอกเลยเนาะอ่าครับมันต้องพูดถึงแล้วเนาะ
เออมันต้องถึงนี่มีอย่างเขามาถูกหน้าเต้นเลยก็ได้
เออต้องพูดถึงแล้ว อ่านะครับนะครับ นี่คือเสียงตอบรับจากลูก้าว่าครับบอกว่าทั้งส่วนลดหรือดำเนินการเอกสารผ่านง่ายอนุมัติไว้นะครับ ขอเพียงแค่ลูกค้าเข้ามาคุยรายละเอียดกัน อูกันจับกันบ่มีปัญหาครับอย่างเช่นน้าบุญนะครับโอเคขอบคุณน้าบุญมากๆนะครับผมครับ
ครับครับผม
เอาไปใจกับขอคืออ่าคนทำอาชีพรับเหมาเนาะก็ขอคือมีงานเข้ามาหนักๆหลายๆมีงานเข้ามาตลอดทั้งปีเลยนะครับคือได้เอาเป็นรถขนเงินขนทองเข้ามาในบ้านนะครับนำรวยเงินทองขอบคุณครับผมคร
ครับผมคัรับครับ
บ
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster.